อะไรที่สามารถจะซื้อเวลาได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถบริหารเวลาได้ เราก็คงจะบริหารอะไรในชีวิตของเราไม่ได้เลยนะครับเอาละครับมาอีกจานหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดซีอิ๊วหมูครับ ในการทำข้าวผัดซีอิ๊วหมูไม่ยากแต่เราต้องบริหารให้ดี ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ เอาละนะครับก่อนอื่นนะฮะเนื้อหมูที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เราก็จะไปหมักอย่างง่ายๆนะครับ ผมใช้ประมาณสัก140 กรัมนะครับ ก็ซอยบางๆครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนชา แป้งข้าวโพดก็เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณสัก2ช้อนชานี่แหละครับเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็พักไว้ครับ ก่อนที่จะเตรียมผักนะฮะผม ตั้งกระทะบนไฟไว้ก่อนเลยนะครับ กระทะของเราจะได้ร้อนเราไม่ต้องคอยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับผม สักประมาณ8กลีบนะครับ เอากระเทียมเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในน้ำมันเลยครับ เจียวเข้าไฟอ่อนๆนะฮะเดี๋ยวเราเตรียมผักคะน้าไว้ด้วยนะครับ ผมใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ เจียวกระเทียมกับเต้าเจี้ยวนะครับ ให้พอหอมขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยนะครับ ผัดให้เกือบจะสุกนะฮะยังไม่ต้องสุกดีก็ได้นะครับ เราไม่มีเวลาเยอะนะครับ เราใส่ผักคะน้าลงไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ปกติเวลาที่ตามร้านเขาทำเนี่ยผักคะน้าบางทีเขาไปลวกก่อนใช่ไหมฮะถ้าเราไม่มีเวลานะครับ ง่ายๆครับ เราใส่น้ำลงไปนะครับ4ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็เอาฝาปิดไว้นะฮะให้เขาสตีมนิดนึงลดไฟลงต่ำนะครับ สักประมาณ1นาทีครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมข้าวของเราดีกว่า ข้าวของเราเราก็ปรุงรสเตรียมไว้ได้เลยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ มาดูนะฮะตอนนี้คะน้าของเราก็สุกดีแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชม โอเคเราผัดนะฮะเร่งไฟนะครับ ผัดให้น้ำลดลงนะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าหลังจากนี้เราเตรียมจานได้เลยครับ เพราะว่าใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้วครับ แล้วเราก็ลงข้าวไปได้เลยครับ บี้ข้าวนะครับ ให้เครื่องปรุงรสทั้งหมดกระจายดีครับ ก็คั่วให้ข้าวเกือบแห้งดีนะครับ ไข่ไก่2ฟองครับ เอาละครับ พอไข่เกือบสุกนะครับ คุณผู้ชมก็กลับหน้าข้าวนะฮะลงไปผสมกันได้เลยครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายนะครับโรยด้วยพริกไทยหอมๆครับ พร้อมตักเข้าจานเลยครับ และสำหรับเมนูนี้นะครับเราใช้เวลาไปทั้งหมดไม่ถึง8นาทีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดซีอิ้วหมูครับ